น้องฟุก พีรพล รับบทบาทโดยทางด้าน ขุนด่านวีรชัย สองสี่พี่น้องเขามีความคิดอย่างไรครับที่รักแฟนผู้ชม พบกับพระเอกไทยวีสีช่อง7ครับ น้องแนนนฤพล
ผม เป็นทหาร รับใช้ อยู่กับองค์ไทย จอมเจ้า ทุกคนเขาลือ เรื่องฝีมือเรา ไม่เคยคดเขา ข่มขี
ข้าพระเจ้า วีรชัย เป็นน้องชายวีระเดชไอเรื่องสมเพช ไม่ทำเป็นไปตามวิธี ประพฤติตน ตามคำมั่น เป็นราชการ น้ำดี
เราขุนด่านวีระเดช ทุกวันนี้ ถึงจะอยู่เมืองด่านแต่ก็มีความสุขดีถึงข้าวจะยากหมากจะแพงไปสักนิดสักหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่บัดนี้คงจะถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องนำเงิน500,000เนี่ย ไปให้กับองค์กษัตริย์พรหมนิมิต
นั่นสิพี่
ถ้าหากว่าเงินมันพร้อมแล้วเจ้าพร้อมที่จะไปหรือไม่
ข้าพร้อมกับพี่นั่นแหละ
ตัวเราตั้งใจ ไม่อยู่ช้า เร่งเดินทางจะดีกว่า ไม่ช้า รีบไปเถอะ
ขุนด่านวีระเดชมามุ่งหน้าสู่วังหลวง แฟนผู้ชมที่เคารพรัก หายจากนี้พบบาทการแสดงหน้าเวทีเขาเอง น้องบอลเพชรมณี น้องปิ๊งพีรพัฒน์ น้องไมค์มนตา น้องมุกเพชรมณีครับสี่เพศและดาวเวทีการแสดงครับ